สวัสดีค่ะ Quick Review วันนี้จะมานำเสนอขาจับไมค์ Elgato Wave Mic Arm Low Profile ค่ะ อุปกรณ์สำหรับใช้งานร่วมกับไมโครโฟน Elgato Wave ช่วยทำให้คุณสามารถปรับองศาตำแหน่งไมโครโฟนได้อย่างอิสระค่ะสำหรับด้านหน้าของกล่องนะคะ จะมีบอกรูปสินค้าไว้อย่างชัดเจน และชื่อสินค้านะคะ Elgato Wave Mic Arm Low Profile ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะคะ ด้านในจะมีคู่มือการใช้งานนะคะ แท่นจับไมโครโฟนค่ะ ประแจหกเหลี่ยมและน็อตสกรูค่ะ และอุปกรณ์ Elgato Wave Mic Arm Low Profile ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดสินค้ากันเลยค่ะ ตัวอุปกรณ์มีความยาวอยู่ที่ 740 มิลลิเมตรนะคะ ความสูงอยู่ที่ 160 มิลลิเมตรค่ะ สามารถหมุนแนวนอนได้ 360 องศาค่ะ สามารถหมุนแนวตั้งได้ 150 องศาค่ะ บริเวณหัวอุปกรณ์นะคะ สามารถปรับทิศทางได้ 360 องศาค่ะ ตัวน็อตสกรูใช้สำหรับแปลงแท่นยึดตามขนาดของไมโครโฟนค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์สำหรับติดตั้งกับโต๊ะ สามารถขยายขนาดสูงสุดได้ 60 มิลลิเมตรค่ะ Elgato Wave Mic Arm Low Profile วัสดุทั้งหมดเป็นโลหะ มีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานค่ะ รองรับน้ำหนักสูงสุด 2 กิโลกรัมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสินค้า สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ